กลิ่นดอกไม้โชยมากับลมยามค่ำคืนที่เงียบสงัดนางเอกความผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยกลิ่นมันมีความเจ้าหญิงมาก สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับโบในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้โบจะมารีวิวน้ำยาปรับผ้านุ่มของไฟไลน์ในแต่ละสูตรนะคะ เรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะทุกคนกลิ่น Scarlet Red นะโบไม่แน่ใจว่าบอกเสียงถูกเปล่านะโบให้กลิ่นนี้เป็นกลิ่นนางเอกแล้วกัน มันมีความกลิ่นแบบความความสวย กลิ่นมีความหวานหวานนางเอกนางเอกแบบนั้นนะคะทุกคนกลิ่นจะเป็นกลิ่นโทนหวานหวานหอมหวานความ feel แบบว่านางเอกความผู้หญิงสวยอะไรเงี้ยกลิ่นเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบสวยหรูดูแพงประมาณนั้นกลิ่นให้ความรู้สึกแพงอยู่ใกล้แต่ว่าเข้าไม่ถึงอ่ะเออเรารู้สึกแบบนั้นนะคะสุขุมนุ่มลึกเป็นกลิ่นที่ไม่ไม่ได้ลึกลับไม่ได้ซับซ้อนเป็นกลิ่นให้ให้ความรู้สึกตรงๆมีความสุขุมมีความนุ่มลึกมีคนสวยมีคนที่มีความมั่นใจและเป็นคนที่ตรงๆกลิ่นมันให้ความรู้สึกประมาณนั้นนะคะความติดทนกลิ่นนี้ค่อนข้างติดทนเลยนะทุกคนจากที่โบลองใช้แล้วกลิ่นอยู่ประมาณเดือนสองเดือนได้นะคะทุกคนกลิ่นติดทนในระดับหนึ่งเลยนะคะผ้านุ่มไหมโบรู้สึกว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มตัวนี้ผ้าค่อนข้างนุ่มเลยนะคะทุกคนแต่ว่าอย่าใส่เยอะนะใส่เยอะแล้วโบรู้สึกว่ากลิ่นมันมันให้ความเอียนไปหน่อยเออกลิ่นมันให้ความรู้สึกว่าละมุนเกินไปอะแล้วมันมันมันเอียนก็แนะนำว่าอย่าใส่เยอะแต่ถ้าหากว่าใส่เยอะก็คือผ้านุ่มแบบนุ่มนิ่มไปเลยนะทุกคนก็อย่าใส่เยอะใส่แค่พอประมาณกลิ่นค่อนข้างหอมติดทนมากนะคะแนะนำค่ะเรามาที่ตัวที่สองกันเลยนะคะกลิ่นที่สองก็คือกลิ่นสีม่วงตัวนี้นะคะกลิ่น Matrix Violet มันจะให้ความรู้สึกกลางคืนกลางคืนกลิ่นมีความลึกลับซับซ้อนความแบบน่าค้นหาทุกคนกลิ่นนี้คือให้ความรู้สึกแบบลึกลับน่าค้นหามีความกลางคืนกลางคืนกลิ่นเป็นกลิ่นโทนดอกไม้ feel แบบมันให้ความรู้สึกแบบกลิ่นดอกไม้โชยมากับลมยามค่ำคืนที่เงียบสงัดพร้อมเสียงดนตรีไทยอะไรประมาณนั้นไม่ใช่ ถ้ามีเสียงดนตรีไทยมานี่ไม่ใช่ละ คือมันให้ความรู้สึกแบบเป็นกลิ่นดอกไม้กลางคืนนะคน กลิ่นดอกไม้กลางคืนที่โชยมากับลมตอนตอนกลางคืนอะ feel แบบตอนกลางคืนเราไปยืนตรงระเบียงแล้วมีกลิ่นดอกไม้ตอนกลางคืนโชยมากับลมแบบนั้นอะกลิ่นค่อนข้างหอมมีความลึกลับลึกลับหน่อยนะคะ หญิงสาวยืนเหงาๆอยู่บนหอคอยยามค่ำคืนอะไรเงี้ย เออไม่ให้ความรู้สึกแบบนั้นวะทุกคน กลิ่นมันให้ความรู้สึกหรูดูแพงดูเข้าถึงยากมีความลึกลับเข้าถึงยากอะไรประมาณนี้แบบถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทนประมาณนี้น่าจะชอบนะกลิ่นนี้ แต่ถ้าหากว่าใส่เยอะเกินไปกลิ่นค่อนข้างเอียนนะผมรู้สึกว่ากลิ่นค่อนข้างเอียนกลิ่นมันมีความแบบดอกไม้กลางคืนแบบดอกไม้เลยอะทุกคนเออค่อนข้างเอียนนิดนึงนะคะแต่สำหรับโบนะถ้าใส่เยอะก็คือยังยังโอเคอยู่ใส่เยอะอะผ้าจะนุ่มนิ่มมากๆเลยตัวนี้ผ้านุ่มมากแล้วก็กลิ่นค่อนข้างติดทนเลยนะคะทุกคนก็คือสองเดือนอัพอะถ้าหากว่าใครที่ตามหากลิ่นโทนประมาณนี้โบแนะนำตัวนี้เลยนะคะหอมแบบหอมลึกลับหอมกลางคืนกลางคืนอะ feel กลิ่นหอมกลางคืนแนะนำเลยค่ะตัวนี้หอมมากสำหรับตัวที่สามก็คือตัวนี้ตัวนี้คือโบได้รีวิวรวมของปีที่แล้วไปแล้วเนาะตัวนี้ก็จะมารีวิวซ้ำแล้วกันนะคะตัวนี้ก็คือ กลิ่น สวีทเซนต์ มันจะให้ความรู้สึก feel แบบผู้หญิงในชุดราตรีทุกคน กลิ่นมีความเรียบหรูดูแพง มีความลึกลับซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้เท่าสีม่วงเมื่อกี้ เมื่อกี้คือแบบลึกลับเข้าถึงยากมากๆเลยกลิ่นนั้นนะ แต่กลิ่นตัวเนี้ยคือมีความลึกลับแหละ แต่ก็น่าเข้าหา น่าเข้าไปทำความรู้จัก กลิ่นมันมีความเป็นผู้หญิงที่มีความเซ็กซี่นิดๆ หวานหน่อยๆ มีความลึกลับนิดนึง feel เหมือนแบบใส่ชุดราตรีไปงานเต้นรำหน้ากากอะไรประมาณนี้เออ กลิ่นมันออกโทนประมาณนั้นนะทุกคน กลิ่นนี้นะโบรู้สึกว่ากลิ่นนี้คือหอมมากเนี่ย คือแบบใช้หมดหมดไปแล้ว และกลิ่นนี้ก็คือติดทนมากพอสมควรเลยนะทุกคน ก็คือ สอง เดือน up ได้ เออ ถ้าเก็บดีๆนี่คือแบบอยู่นานนะกลิ่นนะ อย่างคือตัวนี้คือผ้านุ่มมาก โดยรวมก็คือกลิ่นหอม มีความเรียบหรูดูแพง กลิ่นติดทนผ้าค่อนข้างนุ่มนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะ ตัวสุดท้ายนั่นคือตัวนี้นะคะทุกคน คือ ไฟน์ไลน์ เทนเดอร์เซ้นส์ นะคะ ตัวนี้มันมีความเจ้าหญิงมาก กลิ่นหวานมากๆทุกคน กลิ่นตัวนี้คือหวานมากๆ หวานแบบหวานเจ้าหญิง หวานแบบสีชมพูแบบ feel เจ้าหญิงในชุดสีชมพูเลยอะทุกคนตัวนี้นะ ความทุ่งดอกไม้ กลิ่นดอกไม้หวานหวานฟุ้งไปทั่วเลยประมาณเนี้ยหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทนหวานๆอะคิดว่าน่าจะชอบ แต่ถ้าหากว่าใครที่ไม่ชอบกลิ่นโทนหวาน บอกเลยว่ากลิ่นนี้คือคือเลี่ยนไปเลยทุกคน โบรู้สึกว่าโดยส่วนตัวของโบนะ โบใช้แล้วโบรู้สึกว่ามันหวานเลี่ยนไปหน่อย ก็คือโบต้องใช้ผสมกับตัวอื่นนะทุกคน คือแบบใช้ตัวนี้เพียวๆ คือแบบมันหวานเลี่ยนไป คือแบบโบไม่ใช่คนที่แบบว่าเป็นสาวสีชมพูขนาดนั้นนะเออโบรู้สึกว่าตัวนี้คือคือหวานเลี่ยนไปหน่อยสำหรับโบแต่ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทนหวานๆความสีชมพู ความเจ้าหญิง คือตัวนี้คือคือแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้กลิ่นติดทนมากตั้งแต่ใช้มาโบรู้สึกว่าตัวนี้กลิ่นติดทนสุดเลย เมื่อเทียบกับพวกนี้นะ คือตัวนี้คือกลิ่นติดทนมาก คือแบบ สี่ห้า เดือนได้ คือแบบ สี่ห้า เดือนน้องเขายังแบบยังกลิ่นยังอยู่ยังชัดอยู่อะไรเงี้ยทุกคน คืออย่าใส่เยอะนะ แนะนำว่าอย่าใส่เยอะ แล้วก็ผ้าค่อนข้างนุ่มมากๆนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าใส่เยอะคือผ้านี่คือแบบนุ่มนิ่มไปหมดเลยนะ ก็แนะนำว่าใส่พอพอประมาณใส่ให้พอดีก็พอเนาะ ถ้าหากว่าใครที่ชอบกลิ่นโทนหวานๆประมาณนี้โบแนะนำให้ไปลองทุกคนรับรองติดใจนะ โอเค ถ้าหากว่าใครที่ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้ หรือว่าอยากให้โบไปลองตัวไหนก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้โบไปแล้ว บ๊ายบาย